สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เห็นตัวจริงแล้ว มาทำอะไรครับเนี่ย
จะไปร้าน
อ๋อจะไปร้านสุกี้เหรอ น้องหญิง
กับท่านพี่
กับท่านพี่
ไม่
ใช่ป่ะนี่ฮะ
เขาใส่ เขาบอกเจ้าใส่
เอาเลย
เจ้าใส่คือ
คุณอ่ะ คักแต่ ไปเข้าไป สบายเนาะ ไก่ KFC เนี่ยเอาไก่หาดใหญ่ไปก่อน
ก็ไม่อยากกลับบ้านเลยจะอยากอยู่ตรงนี้
เป็นยัง เป็นยัง
ฮะ
เราจะเดินทางไปที่อยุธยากันด้วยรถไฟ
เราจะไปอยุธยา
กับน้องปาดนะครับ รถไฟไทยครั้งแรกนะครั้งแรก สบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับตัวนี้เป็น ออ t ติมัสโบแมนอันนี้เป็นอย่างคือตัวร้ายตัวร้ายตัวร้ายคืออย่างตัวร้ายคืออย่าง Transformer สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมกับน้องปาดกะทำการซื้อตั๋วไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะเดินทางไปอยุธยากะไดตูนอน เดี๋ยวจะพาเบิ้งนะว่าสิเป็นจังไดแต่ถ้ามื้อนี้น่าจะประมาณ2 ทุ่มเนาะ สองทุ่มยี่สิบ เฮาก็จะได้เดินทางแล้วแต่ก่อนเดินทางนะฮะเดี๋ยวพาน้องปาดเลาะเบิ้งจังหวัดอุดรธานีก่อนนะครับบริเวณเซ็นเตอร์พอยต์ เสื้อผ้าหลายปะ
หลายอ่ะ
เสื้อผ้ายังหลายเลยแล้วก็ถือได้ว่าราคาบ่แพงนะ ฮะ
นะคะแพงเนาะ
ถ้ายังมาซื้อเสื้อผ้าถูกๆอ่ะอยู่นี่แหละแถวนี้แบบโอ้โหแบบ ถูกมากๆเลยอันนี้ตัวยังเนี่ย อันนี้ตัวยัง
มองหัวลืมนะ
บับเบิ้ล
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลบีม
อ๋อ
บับเบิ้ลบีมบับเบิ้ลบีมใส่หันหน้ามาดูเอสเอสเอสขาคือ ว้ายอันนั้นนั่งยักษ์แล้วอันนั้นนะ <laughs> ปะอันนี้เป็นตลาดถนนคนเดินนะครับซึ่งยามมื้อแลงเฮาน่าจะได้มายางอยู่บริเวณนี้ยางเบิ้งบรรยากาศนะฮะ แต่ตอนนี้เฮาไปหามองเย็นๆนั่งซะก่อนตัวนี้ Optimus Prime Optimus Prime นะฮะ
อร่อย
กัญชาตัวนี้ นี่ร้านขายกัญชา เคยปะ <laughs> ป้าเดี๋ยวยางต่อครับ เก็บบรรยากาศนะครับอุดรธานีนะฮะระหว่างที่ยางจาก รถไฟนะครับ ยางจากรถไฟเฮาจะเดินทางไปที่ มองเย็นๆ เซ็นทรู <laughs> เซ็นทรู เซ็นทรูแต่ถ้าเป็นช่วงตอนกลางคืนนะแสงสีแถวนี้ระยิบระยับบอกไว้ก่อนนะระยิบระยับแบบเป็นเมืองแห่งราตรีอีกเมืองหนึ่งอุดรธานีนะฮะ เจ้ายิ้มเนี่ย
เราอาจจะมีความสุข
บ่ <laughs> เอ๊ะ เฮ้ยเยอะแยะร้านกินเดี๋ยวเฮาย่างจังน้อยมันย้อยเฮาก็จะได้กินอีแล้วล่ะ แต่ยังไงทริปการเดินทางเฮาในช่วงนี้ผมกับน้องปรารถนาบอกไว้ก่อนว่าเมื่อยแน่นอนนะฮะ
ไม่แน่นอน
เมื่อยแน่นอนนะฮะนี่คือชีวิตนักเดินทางนะครับเฮาต้องแข็งแรงในจักน้อยนะฟิตร่างกายในจักน้อยเพราะว่าเฮาสิได้ย่างแบกกระเป๋าอย่างซี่เลยเนี่ย
การที่เราไปแบบนี้ก็เห็นเขาแข็งแรงเลย
นั่งแต่รถรับสบายโพดนะ มานั่งรถไฟเบิ่งดูสิเป็นจังไดใช่
นี่อะไรหัว
นี่ฮอดแล้วนี่เซ็นทรัล
นี่บ่
เซ็นทรัล เซ็นทรัลเป็นมองเฮาน่าจะเข้าไปลบ
ถึงแล้วเนาะ
อากาศร้อนๆเนาะ ฮู้บ่ คนนครหลวงเวียงจันทน์มาหลายได้นี่มีแต่รถนครหลวงเวียงจันทน์เต็มไปเบิดเลย บ้านพี่เมืองน้องเนาะเขามาโอ้โหโคตรหลายปีแล้วอะตั้งแต่สมัยตะกี้แต่ก่อนแล้ว เอาละฮอดแล้วนี่จะเป็นเทื่อแรกของน้องฟ้าที่จะได้เข้าไปที่เซ็นทรัลนะเซ็นทรัลครั้งเทื่อแรกเนาะไปเข้าไป โอ้เย็นเด้
เย็นเลยเนาะ
เย็นนะ
<laughs> เย็น
เย็นนะ อ้
ใหญ่แฮง
ใหญ่เนาะ ฮะ ไปขึ้นชั้นสองป่ะโอ้ชั้นสองหยางไปได้พี่ดีว่าเขาอาจจะได้เจอบันไดเลื่อนที่มัน เลื่อนอันนี้บันไดมันบ่เลื่อน มีนาฬิกาหรูหรา
นาฬิกากระเป๋า
นาฬิกา เช็ค ฮะ
คนลาวก็หลายแล้วเหรอ
หลาย
แต่หมวดน้อยอยู่เลย
ขี่ปะขี่ได้ขี่ฟรีได้นี่ขี่ฟรีได้ขี่ฟรี
กี่ปีดิ เสือ
ขี่ฟรีเขาบริการส่งบริการส่ง สบายเนาะ เมื่อยเนี่ยก็เลยเพิ่นก็เลยเอานวดแน่เอา พักก่อนอันนี้เราอยู่ชั้นเทิงสุดของเส้นทัน เพียงไหน เป็นยังไงไปนวด
ม่วนแบบมันจักรจีอ่ะ
เข้ามาย่างในห้างนี้เป็นยังไงความรู้สึก มันคืออีจักโลกหนึ่งวะ
ม่วนนะ แม่นแบบมันไฮโซมันนั่นอะ
เฮาก็บ่เค ยมาเห็นปะ
มัน
บ่เคยมาบ่เคยได้สัมผัส
แบบแต่ละคนก็เป็นแบบ
มันเป็นวัยรุ่นบ่น่ะวัยรุ่นบ่น่ะ
เด็กๆก็อุ้ย ไอ้รุ่นก็คือแบบเจ็บๆทั้งนั้นเลย
พามาเบิ่งซื่อๆพามาเบิ่งพามา
แต่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเย็น <laughs> เย็น
เดี๋ยวจังน้อยย่างเล่นในห้างเฮาก็จะแปลกๆหน่อยว่าเฮาย่างแบกกระเป๋า ย่างแบกกระเป๋าแต่แปลกๆยามมื้อนี้เฮาไปย่างลงเบิ่งบรรยากาศ
เอามาจะสิได้เด้เขาจะว่าเนาะ แต่ว่าย่างไปย่างมาเนี่ยมีแต่คนลาวหลาย
มีคนลาวอะไรบ่ได้ไกลยังเวียงจันทน์เวียงจันทน์หลายเมื่อกี้เขาประกาศซื้อกันไม่ใช่นครหลวงเวียงจันทน์เชิญที่รถด้วยเชิญที่รถด้วย
เออไปเวียงหลายหลายเนาะ เออ <laughs>
มีแต่
คนลาวหลาย
ไทยลาวคนลาวคนไทย มาย่างห้างนี้ก็หลายหลาย
มันนี้วันเสาร์อาทิตย์เด้
กะคนอีสานคนลาวกะ
หลายแน่มันนี้คน
เชื้อสายเดียวกันเบิด
แม่
บ่ได้ต่างกันเลยนะเขาก็ยังมาใช้เงินอยู่นี่คนไทยก็ไปใช้เงินอยู่พุ้นก็เป็นเรื่องปกติ
พี่น้องเดียวกัน
เอ็ดกันมาแต่ดนแล้วบ่แม่นพึ่งเอ็ด
ตั้ง
เอ็ดมาแต่โดนรุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว
แต่โดนเนาะ แต่เฮายังมันเกิด <laughs> เนาะ
เกิดพุ่นโอ้ยเนาะ <laughs> โอเคปู่ย่าพาเอ็ดเฮาก็เอ็ดตามข้ามไปมาหาสู่กัน
แม่
พาเดียงใดเก็บภาพบรรยากาศ พาน้องปาดมาที่ห้างใหญ่ที่สุดในอุดรธานี ห้างนี้แหละ
อันนี้เนาะ
นะเพิ่นว่าห้างไฮโซจังหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวย่างเบิ่งเล่นๆเสร็จแล้วเฮาก็ค่อยออกไปข้างนอกดีกว่าได้ยินเสียงตึมตึมตึมฟ้าฮ้อง
อยากกิน KFC อ่ะ
กิน KFC
<laughs> แต่บ่มี ย่างหาแล้วบ่เห็นเลยอะ
บ่มีบ่ ทางใต้ทางใต้ทางใต้เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่ง
อือ ใจสุดละใจสุด
ฝนตกฝนตก เนี่ยก็รถมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ หลายเลยอ่ะคุณอ่ะป้ายสีเหลืองหมดเลย โผล่มาฝนตกเลย ตอนแรกคิดว่าจะฮ้อนบ่ฮ้อนดีแล้วล่ะ
ฟ้าดังฟ้าเหลืองครับ <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวเราออกจากเส้นทันก่อนนะฮะเราจะออกไปทางมองที่เรายางมาแล้วก็คือไป นี่ไปเส้น นี่
เซ็นเตอร์พอยต์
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 มันเซ็นเตอร์พอยต์บ่คือ เฮาก็บ่เคยย่างจังเคยย่างอยู่แต่บ่เคยย่างกลางคืนนะ
แม่นเซ็นเตอร์พอยต์
ไป
ไม่แต่ว่า
คือตัวรถตู้
เดี๋ยวนะ
ฮะ
มันคือมันอยู่ทางหน้า <laughs> ในความที่ว่ามันนักแล้วมันเอ็นอ่ะ
เป็นยังไงหนักหนักขึ้นบ่ จะเป็นธรรมดา
เดี๋ยวเขาไปให้มันเหนียว
การเดินทางก็ต้องจังสีต้องแข็งแกร่งแข็งแกร่งหน่อยนะฮะ ต้องแข็งแกร่งหน่อย เอามาฮอดตลาดนี่ละ เขาเริ่มเปิดแล้วต้นนี่ตลาดปีชา ตลาดปีชา เอ้ย ไหวบ่ล่ะไหวบ่ล่ะ
บ่ไหวอะ
ฮะ
คือว่า
ฮะ
พัน
อิหยัง ไป ตลาดปีชา เขาสิแวะนั่งเล่นกันด้วยเหรอฟู้ดแพนเนี่ย ตลาดปีชา ไปนั่งเล่นเขากันนะ แต่เขายังบ่ค่อยเปิด
ก็อย่าง
ไก่เหรอนี่เจ้าจะกินไก่ก็เอาบ่ได้ไก่ KFC ก็กินไก่ทอดหาดใหญ่ก่อนนี่ ไก่ทอดหาดใหญ่นี่ก็บ่ธรรมดานะแซ่บนะ ไก่ทอดหาดใหญ่ นะไปเบิ่ง ไก่ทอดหาดใหญ่นี่ เอาตัวนี้ กับ
หืม
เอาตัวนี้ สับให้หน่อย
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวหนึ่ง
เอาสิกิน
เอาอยู่บ่
เอามากินบ่เข้า
เอา
กินนี่ละ
อ๋อข้าวบ่เอาครับจ้ะ ข้าวไม่เอา ไก่ย่างหาดใหญ่ตลาดปีชาเอา โอเค
แบกกระเป๋ามาเหนื่อย อยากกินไก่เลยบัดนี้
<laughs> ได้กินไก่ KFC เนี่ยเอาไก่หาดใหญ่ไปก่อน
อยากกินไก่เยอะสิ
นี่ไก่ย่างหาดไก่ทอดหาดใหญ่แซ่บนะไก่ทอดหาดใหญ่นี่เป็นสูตรของเขาเองเลย
เขาตี
แมนหาดใหญ่อยู่ภาคไหนของประเทศไทยอยู่ภาคใต้
ไปบอก
ไตเลยอยู่ภาคใต้เลย
ผักไทยแถวกระบี่แถวนี้คนบอก
แถวนั้นแหละเลยพี่เลยกับบี้พี่
โอ้บอก
ลองชิมเบิ้ง
มาจ้ะ
ไก่ย่างหาดใหญ่
ไม่ได้กินไก่ไม่ได้กินไก่สิกินไก่แน่ๆวะ
กินไก่นี่แหละ แซ่บกว่า KFC
แซ่บด้วยล่ะ อืม อืม พอบอก
วะ
บอกบ่คือดอก บ่คือบ่คือ
<laughs>
นี่ครับที่แนะนำสุดเจ้านี่มาดิ
แบบเสื้อผ้ายังหลายแล้วก็เกือบรองเท้าเกือบนี่เพียบเลยนะฮะ
โอ้ข้าง ใส่เป็นตาบ่
เดี๋ยวเป็นตาก็ยืนเส้นหูนี่เลยหรือว่าเอานี้นี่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 
เอาบ่ นี่ สุดเจ้านี่สุดเจ้าจะเป็นแบบนี้นี่นี่นะตัวน่ะตัวสีนะของเจ้าเลยว่าเอาหรือในเจ้าใส่ได้ไหมแขนเจ้าว่าเขาใส่
นี่ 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 ได้ยังวะนี่ ฮะ
เขาบอกเจ้าใส่คือ
เอาเลย
เจ้าใส่คือ
<laughs> คุณอ่ะ โอ้คักแต่ โอ้ โยโยโย ย่างเข้ามาทางในนี้แบบสินค้าอย่างหลายเลยของเยอะมากนะ ของเยอะมากเลยแต่ว่าอย่างมันขาดอย่าง
รูปแบบ ขันเนี่ย
ขาดคนยาง
เออแม่นความเป็นความ
<laughs> ขาดคนยางนะเขาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตึมๆเลยหรือว่าเขาเปิดกลางคืนนะ เขาน่าจะเปิดกลางคืนนะเพราะว่าตอนเขาย้างมาช่วงกลางเย็นเมื่อกี้นี้บ่มี
แม่น
ร้านยังบ่เปิดเลย
มันยังบ่คือ
เลี้ยวเข้าไปนี่พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยสวรรค์ของนักช็อปเลยนะเนี่ย โอ
สวรรค์ของข้าจริงๆ
้ สวรรค์ของนักช็อปสำหรับคนที่แบบมักช็อปนะ โอ้โหยางซอยนี้แบบสุดยอดเลยนะ อ่ะเรียบร้อยไป เดี๋ยวเดินออกจากตลาดตัวนี้เป็นตลาดรถไฟนะฮะตลาดรถไฟนี่ของอยู่ของกินอย่างเยอะเลยนะฮะ ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปกระถิน
เสียดาย
ซ้ายเดี๋ยวเราวนออกซ้ายตลอดเลย น้ำผลไม้โอ้แซลมอน แซลมอนก็น่ากินแซลมอนก็น่ากิน แซลมอน อ๋อแซลมอนไหม แซลมอนก็เป็นแต่แซ่บแต่ก็อดเอาอดเอาปะโอ้โหผลไม้ปั่นแบบสดๆนะฮะ
ยำกินกัน
ไปทางนี้เลยไป
ยำ
ฮะ
มาล่า
ย่ำอย่างอันนี้มาละอันนี้มาละ มาละ โอ้โหขวามือกุ้งนะกุ้งหอยสดๆนะฮะถ้าเราเดินทางเราอาจจะกินหอยบ่ได้นะมันจะท้องเสียนะครับ
ถาม
ปิ้งกงปิ้งไก่ ปะ กะ ฟ้าท้องได้แถวนี้นะเดินทางมาที่ แถวแถวตลาดรถไฟนะครับก็สามารถที่จะมาหาในยูแนวกินจุดนี้ได้บอกว่าครบวงจรเลยนะฮะอาหารไทยอาหารอีสานเฮ้านะฮะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงเห็ดผลไม้รากไม้
ทุกอย่างนะครับลูกค้าไม่รู้ก่อน สวัสดีครับ
โอ้อันนี้ก็น่ากิน เห็ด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 สวัสดีครับโอ้เจ้าขายหยังเจ้าขายหยังนี่
ขายแกงเห็ด
โอ้นี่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 เพื่อนทักเข้าโอ้นี่โอ้โหใบยะนั่งที่เลยอ่ะ
เจ้ายุ่ง
ครับ
เก่งแบบเก่ง
ตลาดรถไฟนะฮะลองมาชิมได้แกงเห็ดนายเนาะ
ครับผม
แกงเห็ดร้านยังก่อนซื้อร้าน โอ้อาหารอิสลามตัวนี้ยังถึงโมเมนนะ
นี่ร้านนี้
โอ้ร้านนี้ร้านนี้ แกงเห็ดเพื่อสุขภาพโอ้เราขายมาดนได้เนาะ ขายมาดนแล้วครับ แกงเห็ดอย่างเดียวได้เนาะมีเห็ดต่างๆเลยนะฮะ เห็ดต่างๆเลยเห็ดนางฟ้าเสร็จแล้วก็คุณอ่ะเต๋า แต่ที่ได้เฮาต้องออกเดินทางอาจจะบริซิมของอายมีโอกาสกลับมาเดี๋ยวไปนั่งกินเด้อ
ได้
โอเคไปต่อโอ้คุณอ่ะคนละฟิวเราเต็มเลยอ่ะ
น้อยเนาะตัวจริงนะ
ตัวจริงผู้น้อย
น้อยนึงอ่ะ
ป้า
แต่สวยนะเอา
น้อยแต่สวยเหรอ โอ้นี่พี่เขาขายปลาน่ากินมาก
ฉันไม่อยากกลับบ้านเลยฉันอยากอยู่ตรงนี้
เป็นยัง เป็นยัง
ฮะจะกินหลายแห่งตาจนลาย
เห็นบ่
เนี่ยตอนนี้กินนะ
แล้วก็ไม่ต้องไปอยุธยาซะ
ไอ้นอนนี่ซะ
นอนนี่ได้ซื้อปีซื้อตัวเราก็ต้องได้ออกเดินทางโอ้เพิ่นเห็นเนี่ยอยู่แนวกินหลายเพิ่นละตื้นตาตื้นใจ เบื้องป่าโลดครับนี่ปลา นิ่น ปลานิ่นแต่ เราไม่รู้จะกินอะไร ยังบ่อยากกิน ยังบ่อยากกินเฮา
คืออยากกินอะไร
อยากกินบ่อยากกินหยังเมี่ยงปลา ฮะ กินเมี่ยงปลาบ่ ฮะ
ปลาก็ได้
เจ้าสิกินบ่
กินน้ำบ่อยากกินบ่ล่ะอยากบ่ล่ะ
เจ้าอยากบ่ล่ะ
แต่อยากอยู่
ถามอีหลี
อยากอยู่
อยากก็กินเอา
เอาตัวที่มันบ่ใหญ่
เอาไปเลือกไปเลือกเอา
เอาตัวที่มันเล็กๆหน่อย
โอ้ก็มีตัวซ้ำเดียวกันเบิด กินนี่แหละ กินนี่แหละ พอถ้าพูดก็ได้เนาะโอเคโอเคครับโอเคครับเอาละฮะน้องปรารถนาเพิ่น จัดเมนูแล้วโอเค ป้าเอาตัวหนึ่งเดี๋ยวลองชิมเบิ้งนะฮะ นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่ กินนี่เบิร์ดเด้อกินนี่เบิร์ดเด้อโอเค กินพอดี พอดีอิ่มอิ่มแล้วก็นอนนี่คือข้าวแรงข้าวแรงนี่คือข้าวเย็นแต่เสร็จแล้วเฮาเดี๋ยวอาจจะพาไปย่างถนน นั่งพุ่นเสื้อผ้าตลาดแถวนู้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเมนู
แรงนี้เลย
แรงเขาเนาะข้าวแรงเขาเลย
เมนูแรงนี้อะ
ขึ้นรถไฟก็น่าจะนอนกันเลยนะ
มาป่าแน่นเลย เนื้อแน่นมาก
เมี่ยงป่าอยู่นี่คือเอิญเมี่ยงป่าอยู่บนอยู่บ้านเจ้าเขาเอิญ
พันฝา
พันป่า
พันฝา
อยู่นี่
พันฝา
พันที่หลีอันนี้เมี่ยงเมี่ยง
เมี่ยงป่า
เป็นเมี่ยงก็คือเป็นการใส่พวกถั่วพวกอย่างพวกกระเทียมพวก
อืม อย่างต่างๆเนาะ
ข้าวปุ้นแล้วก็น้ำจิ้มลงไปแล้วก็เอาผัก
แม่
ใส่ผักห่อเป็นเมี่ยง เมี่ยงเมี่ยงอยู่นี่เขาจะเป็นลักษณะเป็นห่อถ้าไปอยุธยาจะไปเจอเมี่ยง
เมี่ยงคำ
มีเมี่ยงคือกันเมี่ยงค่ำ
อ๋อบอก
เมี่ยงค่ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมมา
เอาข้าวแรงเงาครับมื้อนี้ก่อนออกเดินทางเสียงใดยังบ่ออกดอกฮะตั้งฝุ่นยางเลาะก่อนเพราะว่ามัน2
ยังพอเวลา
ทุ่มฝนกับโปรยปลายลงมาตลอดเวลาเลย
<laughs> มา
สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับพวกเราในวันนี้นะฮะ หนึ่งสองสาม ปลาหวาน เขาอยากกินแต่ปลา ปลาก็สด ปลาสดอีหลี ปลาเยี่ยมปลาเลย นี่แค่หน้าคุณอ่ะ
ใครอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
ผู้ใด
อย่าว่านะ
แมนโพดอะไรล่ะ
น้องหญิง
น้องหญิง
จริงอ่ะ
โอ้เรามาเจอ
อ๋อมาเจอคนดัง
ซูเปอร์สตาร์โดยบังเอิญเลย
มาเจอคนดังเนี่ย โอ้ยมาเจอคนดัง
โอ้โหมาไกลเลย
มาไกลเลยอ่ะ โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้เห็นตัวจริงแล้ว มาทำอะไรครับเนี่ย
จะไปร้านสุกี้เจ้า
อ๋อจะไปร้านสุกี้เหรอน้องหญิง
กับท่านพี่
กับท่านพี่
น่ารักเนาะน่ารัก
<laughs> น่ารัก น่ารักครับ
น่ารักเนาะ
ดู เห็นประจำ <laughs> เห็นประจำเลย
สีส้มเลย
โอ้
สีโปรดน้องหญิงเลยเนี่ย
จริงเหรอมาเจอน้องหญิง
มาเที่ยวเหรอครับ
เป็นร้านสุกี้จินดาเชิญมา
โอ้ สุกี้จินดา
อ๋อ
ใช่ที่มาทำงานไงคะเมื่อกี้
สุกี้จินดา
โอ้
อ๋อ
พอดีเพิ่งมา
ครับผม
ของมาเก็บเจ้าค่ะ
ครับผมเที่ยวให้สนุกนะครับ
เจ้าค่ะ
ไป
เดี๋ยว
ไป
ให้ท่านพี่รับเดี๋ยวให้ท่านพี่รับนะ
อ๋อ เอาละฮะเราก็ได้มาเจอเนี่ยซูเปอร์สตาร์
ไม่เห็นตัวนี้
<laughs> ซูเปอร์สตาร์ฮะ
ไม่ได้เห็นตัวในโทรศัพท์มันไม่เห็นตัวจริงเลยว่ะ
เอ อ
เออ
น้องหญิง
กับทางที่ได้มาเจอตัวจริงเลยปะ
<laughs> ผมเจอน้องหญิงเลย
ป้า
เอาบ่ทองไง <laughs> ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ <laughs> อันนี้คือตลาดยูดีทาวยูดีทาวยูดีทาว เมื่อกี้ก็เจอน้องหญิงนะเจอน้องหญิงเขากำลังมาเอ็ดคอนเทนต์กันอยู่
เนาะ
ร้านสุกี้จ้างมาเพื่อนวะ
เขาเจ้าค่ะอีก
เจ้าค่ะอีกโอ้เราเป็นผู้ดีเนาะ
น่ารักเนาะ ทรงผมสีแดง
ยูดีทาว เดี๋ยวเราต้อง ตามหาร้านมินิมาร์ทก่อนปะ
เนาะ
ทางพุทธแหละโอ้ยพุทธละเจอละข้างหน้าป่ะ ยูดีทาวตรงนี้คือยูดีทาว ยูดีทาวครับมันอยู่ติดกันนะตลาดรถไฟเสร็จแล้วก็
อือฮึ
อย่างก็เฮ้เซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์แล้วก็ยูดีทาวนะฮะยูดีทาว
อือฮึ โอ้ยใหญ่แฮงความจริง
ใหญ่อะ
ใหญ่แฮงคนใหญ่เลย
ใหญ่อะหยางแบบ
เออใหญ่เมื่อยเลยนะ
ปวดขาเลยอะในยูแนวกินนี่แบบโอ้โหวินหูเลย มื้อนี้กับพาน้องฟาดแบะกระเป๋ากันครับแบะกระเป๋ากันเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงนะฮะที่เรา จะเดินชมช็อปชิมนะฮะ โอ้โหไปทางไหน ไปทางพี่ก่อนปะ ฮะ
ทำไมซื้อ
จะไปซื้อทิชชู่ป่ะ
แม่
โอเคเดี๋ยวอายยางเบิ้งตรงนี้ก่อน ไปเดี๋ยวให้น้องฟาดไปซื้อทิชชู่ก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องนั่งรถไฟมันจำเป็นตี้ล่ะ เบิ้งในยูเนอร์กินกันครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะ กล้วย
ดูก่อนได้นะ
อภิมหากล้วยเลยฮะ กะบ่ได้มาย้างครับผมบ่มีโอกาสได้มาเดินเลย แซลมอนก็น่ากิน
ซาชิมิไหมคะ
แซลมอนขายยังไงคะเนี่ยชุดละ
ซาชิมิกล่องละ150 ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้150ใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ แบบยำก็มีนะคะ
ซาซิมิ เดี๋ยวขอเดินดูหน่อยสักหน่อยนะฮะ
หนึ่งกล่องข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
สุดยอดเลยครับอาหารการกินแบบย่างหลายเลยอันนี้ปลาหมึกฮะ สวัสดีครับ ปลาหมึกไก่ ไข่ มะพร้าว อันนี้หมูสะเต๊ะฮะ เดี๋ยวผมจะย่างไปสุดตรงนี้นะครับว่ามันจะไปโผล่จุดตรงใด อ๋อมาโผล่บริเวณถนนเส้นนี้ฮะ ถนนเส้นนี้เองขวามือนี้ มีอาหารอีกแล้ว ยอด โอ้โหอันนี้อะไรวะ โอ้อันนี้หางหมู โอ้น่ากินนะ หางหมูฮะหางหมู โอเคเดี๋ยวผมต้องกลับไปทางน้องฟาดนะครับเพิ่นไปซื้อ ของอยู่นะฮะ ตลาดน่าจะมีฮอตมองนี้แล้วก็อยู่ด้านในเดี๋ยวเราน่าจะเข้าด้านในกันนะครับ โอ้อุดรธานีตอนนี้บอกไว้ก่อนนะฮะ สุดยอดเลยครับบรรยากาศครับครึ้มฟ้าเลยตอนเข้ามาแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยตกตอนแรกมากกันยังซี่แหละครับบรรยากาศนี้แบบ ฝนตกโปรยปลายเลยนะ น่าเดินมากครับตลาดแห่งนี้นะฮะของอยู่ของกินแบบจัดเต็มเลย จัดเต็ม โอเคครับตอนนี้ก็เฮาก็เดินทางมาฮอด จุดนี้แล้วนะครับจุดที่เราจะเดินทางไปที่อยุธยากันด้วยรถไฟ
เราจะไปอยุธยา
กับน้องปาดนะครับ รถไฟไทยครั้งแรกนะครั้งแรกเลยนะฮะ
เย้ รถไฟไปครั้งแรก
บรรยากาศเป็นยังไงดีใจบ่ตื่นเต้นบ่
ยังบ่ฮู้เลยข้างในเป็นยังไง
ร
เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง
ถไฟไทยไม่ไปไม่รู้ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ใช่รถจ้างรถเมล์รถไฟโลตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ปะระวังรถระวังรถเขาต้องย้างอ้อมขวา
ถึง อ๋อ
เดินออกขวาจะเป็นย้างกลางกว่ากลางนั่นคืออย่างรู้ว่าถนน นี่
กว่าได้ล่ะ
เจ้าย้างเลาะนี่ไปนี่
โอเค
โอ้เจ้าไปย้างกลางถนนคือบีกเปีย กิ๊กๆเลยล่ะนี่ ไปเข้ามาในช่วงบรรยากาศที่อึมครึมนะฮะแล้วก็มีฝนโปรยปลายตลอดเวลา น้องปาดกะสู้ชีวิตนะวันนี้พามาสู้ชีวิตแล้วเฮาก็จะต้อง สู้ชีวิตอีกด้วยการ นั่งรถไฟ จน6 โมงเช้าของเรามื้ออื่นนะ8 ชั่วโมงอ่ะ8 ชั่วโมงนะฮะในการเดินรถไฟนี้นะครับมุ่งหน้าสู่อยุธยา6 โมงเช้าพรุ่งนี้ถึงตามตารางที่เขาได้ระบุเอาไว้ แต่ก็ดีฮะมื้อนี้ก็เฮากับเมื่อยกันมาเบิดมื้อแล้วเนาะ
แม่
ถ้าเฮานั่งชั้น3สิเป็นจังไดโหสั้นโหค้อนโหสั้นโหค้อนกันแน่นอนเลย ป้าเดี๋ยวจังไดเข้าไปนั่งอยู่ภายในชานชาลานะครับแล้วก็ทารถไฟออกจากทุ่มก่อนของเจ้า
อ่า สอง
สองทุ่มยี่สิบ สองทุ่มยี่สิบนะเดินซ้ายเดินซ้ายตามลูกศรนี่มีลูกศรบอก รถไฟจะไปกรุงเทพ รถไฟจะไปอย่างไร <laughs> รถไฟเราจะไปโคราช อะไรกากกากถึงราชบุรี หนองคายนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับชานชาลา อันนี้เขาเอิ้นว่าชานชาลานะชานชาลาสำหรับรอรถไฟ ปะ มีของขายอยู่ทางซ้ายมือหุ่นที่ชูก็เต็มอยู่
บ่มีเกียรติ
เปียกก็มีอยู่ข้างใต้
อ๋อบ่ เราทำไม
ยังไงเหรอเข้าบุหู <laughs> สันไม่รู้จริงๆเดี๋ยวหามองหนังกันไป หามองหนังจึงกันยังหน่อย รอรถไฟเขาบอกว่า ขบวนนี้ คนเต็ม
แม่น
คนแน่นแน่นเอียดเลย อุดรธานี ปูนปูน
ฮะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังนั่งรอรถไฟ
นั่งทานรถไฟอยู่ครับ
แม่น
รถไฟมา สองทุ่มยี่สิบ ตอนนี้กะทุ่มหนึ่งแล้วบ่ฮะ
ยังใกล้ๆกันละใกล้จะเข้าละ
ทุ่มหนึ่งรีบประมาณเราต้องรออีกประมาณ1ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับที่สถานีรถไฟอุดรธานีรถจะแล่นออกมาจากหนองคายนะหนองคายเสร็จแล้วก็สิมาหยุดอยู่นี่เสร็จแล้วก็ยิงยาวเลยเข้าขอนแก่น
อ๋อ
เคยไปขอนแก่นบ่
บอก
เจ้าสิริพานขอนแก่นขอนแก่นนี้มีสถานีใหญ่มาก
อ๋อ
สถานีลอยฟ้าจังหวัดขอนแก่นนี้ใหญ่มากเพราะปานสถานีรถไฟอีกล่ะ ใหญ่มากเลยแล้วก็จะเข้าไปทางโคราช แล้วก็ตัดเข้าอยุธยา ห่างจากกรุงเทพแค่50กิโลแต่เฮาอาจจะบ่เข้ากรุงเทพครับเฮามีแผนอยู่ที่อยุธยานะ อยากไปอยู่บ่กรุงเทพ
มีโอกาสเนาะ เราถึงโอกาสทุกคนแม่น
บ่แม่นมีเงิน
โอกาสบ่ได้ที่มีเงิน
<laughs> มันต้องมีเงินนะมันต้องมีเงินนะ
แม่น คันไปมันต้องใช้มันต้องมีค่าใช้จ่ายหลาย
มันต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่ากินค่าอยู่ค่าห้องค่าเดินทางค่านั้น็ค่านี้ค่ากินโอ้เยอะแยะเลยนะครับ
คัน ก ท่าเบิ่งเนาะ ก็ท่าเบิ่งเนาะ ว่ามันสิ เสียหลายอยู่อยุธยาบ่ก็บ่ไปอั่น
สิได้ ไปบ่
<laughs> กรุงเทพทุกคน
เนาะ ก็มีโอกาสก็จะพาน้องไปนั่นแหละ
เนาะ
นะแต่ก็เอาไว้ก่อนนะ
แม่นโอกาสหน้าเดี๋ยวยังสิได้ไปอยู่เนาะ
เก็บเงินซะก่อนเก็บเงินซะก่อน
จั่งใดก็ยังสิได้ไปอยู่ทุกคนประมาณ200 ปีข้างหน้า
อ้ายบ่ปานนั้นดอก มื้อนี้เราอยู่ที่สถานีนะ
อุดรธานี
เป็น
เนาะ
เอิ้นว่าชานชาลาเป็นชานชาลาเป็นสถานีรถไฟอุดรธานีเฮานั่งอยู่บริเวณชานชาลา
อันนี้ชานชาลาบ่
ชานชาลาก็คือนี่แหละนี่หลังคาเนี่ย
อ๋อแบบนั้นเนาะ
ใต้หลังคานี่แหละ
ของชานชาลา
เอิ้นว่าชานชาลาเนอะชานชาลาชราก็คือแก่ <laughs> ชานแก่นั่นแหละครับ เอาโอเคทริปนี้เฮาก็ได้เจอซูเปอร์สตาร์ดังนำเนาะ
คำแปลแปลก นี่ทุกคนก็อาจจะเห็นแล้ว <laughs> ต้องมีคลื่น
<laughs> ต้องมีคืนพลังคืนย่างกายเรารู้สึกว่ามีคืนว่ะ
เนาะ
มีคืนเนาะ
เนาะคลื่นพลังบุญเลย
พลังบุญเลยเอาวันนี้เฮา
อืมแล้วเขาก็น่าฮักเนาะ
ก็กินตั้งแต่ลงรถมากิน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 
ยุง
โอ้ย ธรรมดา โอเคครับเดี๋ยวยังไดทารถไฟมานะฮะแล้วเฮาก็จะขึ้นรถไฟจะเก็บบรรยากาศที่รถไฟให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันอีกจักเทื่อนึงนะครับแต่ตอนนี้เฮาขออนุญาตนั่งรอนะฮะนั่งรอรถไฟที่กำลังจะมาจากหนองคายนะ โอเค
มาทางนี้เนาะ
มาทางพุ้นละมาทางพุ้นละ
อ๋อเราไปทางพุ่น
มาไปทางพุ้นละเนาะมาทางผีก็สิไปทางเก้ามันก็สิฮอดใส่
โอเค
<laughs> มันก็วนไปวนมาเนาะ
มันสูงนี้สับสน
เอาทางรถไฟทางรถไฟ
ช่วงนี้สับสนแฮง
เอาปิดกล้องให้อายดูทางรถไฟ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี อุดรธานี เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ เลขที่ 26 ต้นทางจากสถานีหนองคาย ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ